ยังอยู่ในเรื่องของเทศกาลครับแต่เป็นแนวความคิดนะฮะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกมีแนวความคิดส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่สูงอำเภอชาติตระการและอำเภอนครไทยปลูกต้นคริสต์มาสขายในช่วงนี้ครับ เทศบาลนครพิษณุโลกนะครับเตรียมจัดพื้นที่โครงการส่งเสริมท่องเที่ยวเมืองพิษณุโลกอย่างสร้างสรรค์ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งมีการตกแต่งสถานที่อย่างสวยงามด้วยต้นคริสต์มาสสีแดงจำนวนมากทั่วบริเวณโดยนายทวีเสริมภักดีกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่ามีแนวคิดต้องการส่งเสริมให้ประชาชนจังหวัดพิษณุโลกโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอชาติตระการและอำเภอนครไทยซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศอยู่พื้นที่สูงคือความสูงมากกว่า 800 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางหรือใกล้เคียงกับอำเภอภูเรือจังหวัดเลยมีความเหมาะสมกับการปลูกต้นคริสต์มาสซึ่งพิจารณาแล้วครับทั้งสองอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกสามารถทำได้ครับ
ส่วนวิธีการเพาะปลูกนะครับแล้วก็การดูแลนะครับไม่ยุ่งยากต้นทุนน้อยนะครับหากประชาชนเนี่ยจะนำมาเพาะปลูกขายในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็จะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกเพิ่มมากขึ้นครับเนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่มีความต้องการสูงจากทั่วประเทศโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครครับก็สามารถขายได้ราคาดีบางที่นะครับขายได้นะครับต้นละ 50-60 บาทเลยทีเดียวโดยหลังจากนี้ครับจะได้ประสานหน่วยงานการเกษตรครับและก็ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะส่วนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริให้มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับในการส่งเสริมอาชีพสร้างความรู้ให้แก่ประชาชนได้นำมาเริ่มเรียนรู้นะครับแล้วก็มีการเพาะปลูกขายในจังหวัดนะครับเพื่อเป็นรายได้เสริมก่อนแล้วค่อยปรับเปลี่ยนมาเป็นรายได้หลักต่อไปครับ